สวัสดีละกาทักทายพี่น้องครับ ยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องอุบลดั้มซิ่งทางด้านยูทูบละกาทางเพจครับกระผมเจงหนุ่มต้นคนบอกคนจ่าครับพี่น้องขออยากรายงานตัวกับพี่กับน้องนะครับ ตอนนี้อยู่กับเจ้า SANY ครับ เจ้า SANY SY สองร้อย C นะครับ ออกใหม่ๆครับ ออกใหม่มาก <laughs> เพิ่งมาฮอดเมื่อเช้าครับ เพิ่งเดินทางมาถึงเมื่อเช้านะครับสำหรับคันนี้ ลุยน้ำเลยมาถึง มาถึงก็ลุยน้ำครับ ไปเดินลงไปข้างล่าง ไปทำงาน โอ้ ติดตามรถใหม่ครับพี่น้อง อันนี้ต้องจิ้มดู ต้องจิ้มเบื้องตลอดครับ <laughs> ป้าแกจิ้มเบิ้งตลอดครับ นี่คือความรอบคอบความระมัดระวังนะครับ มองไม่เห็นครับอยู่ในน้ำไม่รู้ใครขุดไว้มั่งครับ กับเจ้า SANY ครับรุ่นใหม่ของ SANY เลยครับ ตัวใหม่ล่าสุดครับพี่น้องใหม่ล่าสุดของ SANY ครับ SY สองร้อย C ตัวนี้ยี่สิบตันครับ roller อยู่เจ็ดตัว carrier สองครับ ปุงกีศูนย์จุดเก้าสามเครื่องมิตซูบิชิ ซี เอ็ม ห้าสิบ ครับพี่น้อง คันนี้คือ ซี เอ็ม ห้าสิบ เครื่องเดิมกับเจ้า SANY ตัวสองหนึ่งห้านะครับแผ่นแท็กแปดร้อยเอาก็เครื่องของมันเร็วครับปั๊มเกียร์ สาม วี นะครับตัวนี้เอาดูเจ้า SANY เดินลุยน้ำก่อนครับ อันดับแรกเลย <laughs> ทีมงานจะลงน้ำ <laughs> โอ้ ใหม่ๆเพิ่งแกะมาครับ เพิ่งเดินทางมาถึงครับเอาเดินลุยลุยน้ำไปเลย นี่คือ ผู้ขับที่รอบคอบนะครับระมัดระวังนะครับ เดินไปแล้วก็จิ้มไปเดินไปแล้วก็จิ้มไปครับไม่รีบครับ เพราะว่าในน้ำเนี่ย เรามารับช่วงต่อครับ มารับงานก็มีหลายคนหลายหลายคันที่เดินมานะครับ บางคนอาจจะมาขุดก็ได้ ไม่รู้ครับ <laughs> กับบ่ฮู้ครับพี่น้อง บางทีคันอื่นก็เป็นคนขุดครับเอายางมาน้ำก้นกะบ่ฮู้จักครับเพราะว่าน้ำมันท่วม น้ำกับประมาณเครื่องแข็งหรือว่าหัวเข่าครับประมาณนั้นนะครับ เป็นบางหม่อง โอ้ สวยงามครับวันนี้ใส่ ที่วางรองเท้าน่าจะซื้อมาใหม่ มาใส่นะครับ ยังไม่ได้ตักดินสักปุกกี้เลยนะครับปุงกี้ยังดำนะครับพี่น้อง ปุงกี้ยังสวยงามอยู่เลย เอา ที่นี่ก็ยังอยู่หนองช้างใหญ่เหมือนเดิมนะครับ หนองช้างใหญ่อำเภอม่วงสามสิบจังหวัดอุบลราชธานีครับกับเจ้า SANY SY สองร้อย C นะครับตัวนี้ไม่มีรุ่นสิบรุ่นเก้าครับ ตัวนี้เป็นรุ่นพิเศษของ SANY ที่ทำมานะครับ ตอนนี้ราคาขยับนะครับ รุ่นนี้นะครับ แต่ก่อนตอนเปิดตัวสามล้านสามแสนนะครับเก้าหมื่นตอนนี้ปรับราคาขึ้นอยู่ที่สามล้านสี่แสน เก้าหมื่นนะครับ ตอนเปิดตัวราคาไม่มีดาวครับอ๋อไม่ใช่ไม่มีดอกเบี้ยนะครับดาวแล้วไม่มีดอกเบี้ยแต่ตอนนี้ ดาว แล้วก็มีดอกเบี้ยเอ่อนิดหน่อยนะครับ ก็ติดต่อ SANY ไทยยนต์ครับ บรรยากาศก็แดดครับ <laughs> แดดแดดครับพี่น้องเอา เดินมาก็ระมัดระวังหน่อย อ๋อจิ้มดู <laughs> สวยงามน่าเล่นครับ โอ้ลึกอยู่ฝั่งนี้ ลึกอยู่นิดหน่อย <laughs> น้ำลึกๆเนี่ยระมัดระวัง ไว้ใจไม่ได้ครับ <laughs> อาจจะมีหลุมครับ โอ้ โอ้ ของใหม่ครับ <laughs> ลุยเป็นลุยครับ อันนี้ก็ลุ้นอยู่ครับ คน <laughs> ผมกำลังยืนเบิ้งไว้น้ำลุ้นไปพร้อมครับพี่น้อง อ๋อมาแล้วมาแล้ว จะขึ้นฟังแล้วครับ เอา แบบนี้ได้ได้ได้ <laughs> ทักทายพี่น้องเด้อนะครับทักทายเบิร์ดสมองสุบอลครับพี่น้องที่เขามาเบิ่งในช่องอุบล ดั้มพ์ซิ่งครับตอนนี้พาพี่น้องเบิ่งรถขุด SANY SY สองร้อย C ครับพี่น้องกำลังทำการลุยน้ำมานะครับจะมาตักดินนะครับ ใหม่ๆสายลุยครับ เดินตามไปดูก่อน แน่แน่แน่คือเอียงๆเลย <laughs> ใจบุดีเลยครับ โอ้ โอ้สายลุยครับสายลุยต้องแบบนี้ ลงงานวันแรกครับ เจอน้ำเลย เอาดีครับ สวัสดีครับผมโอ้ใหม่ๆเอาลงเอาลงน้ำเลยนะครับเนาะ <laughs> ลุยเป็นลุยเลย เอา เอาใจช่วยปลาครับลุ้นๆระวังกลัวหลุมครับ มีกับดักเยอะแยะ นั่นนี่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  คือยังสั่นล่ะ สบายสบาย หนูหนู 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 มีหนูครับ ไปแล้ว นั่นมุดน้ำไปแล้ว โอ้ ใหม่ๆครับแกะกล่องครับ เจ้า SANY SY สองร้อย C ครับ ยังเหมือนเดิมยังสวยงามเหมือนเดิมครับใหม่ๆตอนนี้เครื่อง ซี เอ็ม ห้าสิบ คอมมันเร็วนะครับน้ำหนักปฏิบัติการอยู่ยี่สิบตันพอดี ปั๊ม เค สาม วี ครับ อันนี้เป็นปั๊ม เค สาม วี ครับพี่น้อง โอ้ถ้าวีก็มีสองศูนย์ห้าครับตัวแรงเลยนี่ หกสูบครับอันนี้ หก ดี สาม สี่ คันนี้นะครับ ปั๊ม เค สาม เหมือนกัน ทางนี้แข็งบอกมาทางนี้มาทางนี้ปะโอ้ เอา อยู่ข้างล่างก็จะเป็น โอเบครับมาร์เก็ตครับน่าจะเป็นซูเปอร์เอ็ก น่าจะมาจากบางนาแท็กเตอร์ครับจากการมองเลยครับคันนั้น โอ้ หวาดเสียวครับ มันแนมบ่เห็นครับพี่น้อง แนมบ่เห็นพื้น โอ้สายลุยตัวจริงออกใหม่แล้วลุยวันแรกเลย วันแรกบอกครับบ้านนี่
นะมาแรก
วันแรกเลย
มาแรก
วันแรกลุยน้ำเลย
มันไม่มีหน้างาน
ครับ
มีจะปิดกั้นแล้วก็ปล่อยน้ำลง
โอ้ปิดแล้วก็ปล่อยน้ำลง
ปล่อยมันทำงานได้
ก็ทำงานได้
มันก็แห้งแล้ว
ครับ รถมาจากไหนครับบ้านนี่
นี่มาจาก ขอนแก่นบ้านท่าน
โอ้บ้านแท่นขอนแก่นครับ โอ้แสดงว่าผู้จัดการ ธีรวัฒน์เป็นคนขายมา
ใช่
ใช่ไหมครับ <laughs> ธีรวัฒน์นาคทอง
น่าจะใช่นะ
โอ้ สวัสดีครับเสียสวัสดีทางนี้เนอะ สวัสดีครับเสียวัฒน์ครับ ก็ได้ยินข่าวว่าขายมาอุบลคันหนึ่งแล้วนี่เด้อ เดี๋ยวไปขอนแก่นไปหากินเหล้ากันนะ <laughs> เอาหยอกหยอกเซลนะครับพี่ ก็สวยงามครับพี่รถ SANY คันนี้นะครับวันนี้ก็หน้างานลงมาลุย เอานี่คือการลุยครับ ขอบคุณที่ติดตามครับพี่น้องขอบคุณที่เขาเบิ่งในช่องอุบล ดั้มพ์ซิ่งครับฝากพี่น้องกดติดตามฝากพี่น้องกดกระดิ่งกดแชร์กดไลค์คลิปให้น้ำในเด้อนะครับคลิปนี้อำลาพาจากแล้วนะครับไปแล้วนะครับโชคดีมีเงินใส่ครับสวัสดีครับ